มากิน
เร็วเร็วกินขนม
ไปไปน้องหมากินหนู
พี่กิตกินขนมไหมคะกินขนมไหม
ไปเพลินไปให้หนูหมา
กินไม่กิน กินมาขนมกินเปล่าเอาไปให้น้องนะเนี่ยให้น้องมาเนี่ย เอาป่ะเอาเหมียวไปให้ก็ได้หนูให้พี่คนนู้นนะเอาไปคนนู้นคนนู้นคนนี้คนนี้คนนี้
โอเคเก่งมากเลยลูก
เอ อไปเร็วไปให้ขนมหมาเร็ว เออไป
เดี๋ยวนั่งรอลูกรอหนูรอ
โอ้ยใครก็สั่งได้ดูสิ
รอนะคะเดี๋ยวก่อนจุดแป๊บนึงโอเคค่ะรู้แล้วลูกเดี๋ยวแป๊บนึงลูก
โอ้
มาให้น้องกินก่อนแล้วเดี๋ยวเขาต่อไปอ่ะ
ย นี่เป็นเหตุผลที่ทำไม
เพิ่นให้
หมาชอบเด็ก หมาชอบเด็กก็เพราะตรงนี้แหละเนี่ย
อ้าวให้เยอะไหมคะ
ได้เลยครับไอ้สักคนละ10 ชิ้นก็ได้ครับ5 ชิ้น 10 ชิ้นก็ได้
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
ต้องสั่งให้เขารอได้ครับรอวางบนจมูกได้ครับ
รอค่ะรอ โอเค
วางรอ
ไม่ยอมรอ หยุดมา
อย่าเข้าไปครับอย่าเข้าไประวังครับอย่าวางเด็กระวังเด็ก
ไป
งูพี่ดูดงูอยู่คาที่เลยไง
โอเคนี่เห็นไหมนะน้องหมานั่งรอไม่ต้องบอกปลาเขาอีปลารู้แล้วค่ะ
นะ
เพลินให้น้องหมาค่อยๆไม่เป็นไร
โอ้รักเด็กอ่ะลูก
โอเคไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวอ่ะถ้าตรงนี้เพลิน
ชอบเหมียวชอบเหมียวชอบเหมียวจับเหมียวได้ไหมจับได้ไหมเหมียวเนี่ย
รอนะคะรอสวัสดี
จับ เหมียวจับเหมียว
โอเคสวัสดีระวังลูก
เหมียวเหมียวก็ขอเหมียวขอเหมียวขอ
สวัสดีค่ะสวัสดีก่อนลูก ตัวนี้ไม่สวัสดี
เออเหมียวเหมียว
พี่เจี๊ยบเราพอจะไขเข้าไปได้ไหมนะแก้วมีปัญหาเหมือนกัน
โอเคอ่ะให้หมาให้น้องรอค่ะรอ
ให้เขาให้
ให้น้อง ไม่ต้องกลัวลูก
โอ
อ้าว้
ย
นี่ให้นะคะ
เอาเหมียวเหมียวไปแล้วเหมียวไปแล้วเหมียวหนีแล้วเอาไปเอาวางบนจมูกได้ครับพี่เหมียวรอรอรอ
ใจเย็นค่ะรอค่ะลูกรอ
รอวางบนจมูกวางบนจมูกวางบนนี้เลย
วางนี้รอลูกวาง
เอาวางบนนี้เลยวางบนนี้รอรอ
รอลูกรอ
รอนี่นับก่อนนับ1
เห็นไหมคะ
2 3ก่อน
1 2 3อันแน่เก่งมากอันนี้
อันนี้วางมั่งวางมั่งวางมั่งพี่มีพี่กฤษวางพี่กฤษวางพี่กฤษวาง
เอาวางนะคะวาง 1 2 3กินได้ลูกโอเคเก่งมากเลย ให้น้องหมาให้น้องหมา
เอามั่งเอามั่ง เอาวางมั่งวางมั่งเอาวางรอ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 
รอลูกรอรอ
รอรอรอ
รอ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 1 2 3โอเคกินได้ หลุดนี่ค่ะลูกโอเคอ่ะวางค่ะ รอค่ะรอ
ใครก็สั่งหนูได้ครับขอให้มีขนม
1 2 3กินได้ลูกโอเคเก่งมากเลย
เก่งไหมเก่งไหมคะหมาลุงเก่งไหมคะเก่ง
เก่งไหมคะเก่งไหมคะ
เราชอบไหมลูกชอบไหม
พอเลยเนอะ
ลูกชอบไหมอ่ะชอบอ่ะอีกตัวละชิ้นก็ได้อีกตัวละชิ้น
โอเค
โอ้อ่ะให้น้องคนนู้นเสื้อชมพูกันเลยครับเสื้อชมพูอยากให้
ไอ้สาย
นี่
หยุดลูกเดี๋ยวมากำลังกินอยู่เพิ่งเล่นรอเขาลูกรออ่ะเพลินให้น้องเพลินให้น้อง
อ่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอเค
เออ
สายให้ตัวนี้นะคะ
แล้วก็
ไม่ต้องกลัวลูก อ่ะให้แล้วค่ะโอเคไม่ต้องกลัวลูกของเรากินแล้วลูกพอนะคะพอ
พี่กฤษกินเสร็จแล้วเอาถุงมาคืนป่าด้วย
อ้าวเอาหนมไปคืนลูกไปคืนเก่งมากเลย ตบมือให้น้อง
ชอบไหมรักน้องไหมรักไหมรัก
รัก
กอดได้กอดได้กอดได้
เก่งค่ะลูก เก่งลูก
เก่งลูก